ไม่ อันนี้ไม่ใช่
ไม่มันจะมีไอ้มังกรเมื่อกี้ อุ้ยเหมียวเล็ก
ไปเอามารับเหมียวไปเมื่อกี้ ไม่จะบอกว่ามาไลฟ์เพราะว่าอะไร เปิดการมองเห็นให้หน่อยครับ
ใช่เพราะว่าคลิปล่าสุดสงสารมาก
ไม่แต่เราลง feel feel อยู่แล้ว
เท่าไหร่แล้วเท่าไหร่แล้ว
ไม่รู้ คือ ลงเป็น feel feel ไง เพราะว่ามันไม่ได้มีแผ่นเสียงไม่ได้มีอะไรอยู่แล้วเป็น feel แบบ
อ่าใช่ใช่ใช่
เป็น feel ไม่ได้ตั้งใจถ่ายแต่ว่าเอาคลิปมาแล้วก็ตลกดีก็เลย ตัดเพลงใส่ลงไป
ไหนอะ ใช่ใช่ครับเดินไปกันจริงๆด้วย ผม make sure อีกรอบหนึ่ง
ก็เลยแค่แบบตัดเพลงใส่ลงไปแบบตลกตลก
เฮ้ย คุณเห็น nobody nobody wants you เห็นยัง
เขาบอกว่าคุณสวยมากคลิปนั้นนะ
จริงเหรอ ผมได้ทุก character อยู่แล้ว เฮ้ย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 นี่คืออะไรอ่ะ
อะไรอ่ะ เฮ้ยไม่ใช่แล้ว
เฮ้ย เฮ้ย
จะบอกว่า
แหม
มาไลฟ์เปิดการมองเห็นเฉยๆแล้วก็ในข้อหาที่ว่า เวียดนามเราไม่ได้ไลฟ์ด้วย
อ่าใช่ไม่เพราะว่า
ก็แป๊บเดียว
จริงๆเราเซ็นไปแล้วแล้วเราไม่มีเวลาขนาดนั้นด้วยไงใช่เราไปช้อปปิ้ง
ใช่ เราไปช้อปปิ้งไม่แต่ว่าเราอยู่คืนเดียว
ใช่ใช่ใช่
เข้ามานี่สิ วันนี้เท่
อุ้ยเอ้ยนี่ดีกว่า
เราอยู่ร้านอาหารนะครับทุกคนแต่ว่าไม่ต้องตามมาเพราะอะไรฝนตกแล้วก็เดี๋ยวกลับละ
ใช่แล้วพอคนมาปุ๊บเราไปเลย
ใช่ คือเปิดการมองเห็นเสร็จปุ๊บใช่ปะเดี๋ยว วันจันทร์ลงคลิปเลยหนึ่งคลิป
ใช่
หลบจนเหนื่อยแล้วนะ
ไม่มันเป็นคลิปที่แบบว่า อยากทำ แต่ทำมานานละ อ้าว
ไม่มี
ไม่อันเนี้ยรู้จริงๆแบบว่าถ้าคนส่งอะไรอย่างงี้มาคือเขาคนดูเสียตังค์ปะ
ไม่รู้ไม่เคยทำเลยไลฟ์ที่เดี๋ยวลอง
ไม่เคยไลฟ์ TikTok เลย
ไลฟ์ไม่ได้เดี๋ยวไปกดให้
จริงเหรอเอารวยนะเอากะรวยเลยอะ กะอยู่ตัวได้เลย
10 บาท5 บาท
มันมีหลายราคาเคยเห็นอยู่
ก็ให้แค่นั้นพอ
อ้าว
มีเท่าไหร่ก็ให้แค่นั้น
อืม ถ้าคุณมี10 บาทคุณให้คุณ10 บาทปะ
ไม่ผมให้คุณ5 บาทพอ
เปลี่ยนบัตรได้ไหมครับ
คุณทำไมคุณทำงั้นอ่ะ
คุณ
อย่าโชว์ให้กล้อง
คุณพ่ออาจจะไม่ให้ใช้เงินครับ ทำไมบัตรใช้ไม่ได้อะ
วงเงินเต็มแล้วหรือเปล่าใช้เงินเก่งนะเนี่ย เสียดายไม่ได้บอกตังลงมาไม่งั้นเดี๋ยวจ่ายให้ละ
ตั้งใจเปล่า
ปกติก็จะสแกนไง แต่ว่าโทรศัพท์ไลฟ์อยู่
แต่ว่าวงเงินไม่น่าเต็มนะไม่ได้ใช้เงินเลยช่วงนี้ เฮ้ยมาแล้ว เฮ้ย
หายแล้ว
พี่โก้ทำมาทำไม
นั่นน่ะสิ ตีแรงไปป่ะ ทุกคนว่า TikTok มองเห็นเรายัง
ผมเห็นแล้วเป็นคนดูเยอะ ไม่ปกติพี่อันนี้คนดูปกติปะ
น่ารักจัง
ไม่นี่คนดูปกติปะ
ครั้งที่แล้วประมาณแบบ
เป็นหมื่นเหรอ
700,000
อ๋อใครอ่ะ ใคร
หืม
ใคร ใครไลฟ์700,000อะ เฮ้ยคนดูต้อง11,000เนี่ย ถ้าไม่มีแต่คนบอกให้ร้องเพลงโซดาป๊อป
อะไร จะวางแขนเฉยๆ
สวยอะ
หมายถึงอะไรใช่ อุ้ย มีอีโมจิเขินด้วย
เราไม่เข้าไปนานจังเลยอ่ะหรือว่าบัตรจะรูดไม่ผ่านอีกแล้ว
เดี๋ยวเขากลับมาแล้วปิดไลฟ์เลยกลับบ้านแล้ว
คือ พ่ออาจจะไม่ใช้เงินแล้ว ผมไม่มีบัตรเครดิตครับทุกคนผมใช้บัตรเครดิตพ่อ
แอป
จริง ไม่มีชื่อตัวเองเลยบัตรอะนอกจากบัตรประชาชนกับบัตรขับขี่
แอป เว้ย
เฮ้ยโบ๊ท
นี่
กึ๊บ
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยอันนี้มีสองอันได้ เอาเหอะ อ่ะ คือ เสร็จปุ๊บ ไลฟ์วันนี้เรียบร้อย
รูดผ่านไหมครับ ผ่านแล้ว
เซ็นให้ไหม
เอาเซ็นดิ
เราเล่นจะไม่เป็น
สวัสดีครับ
ครับ ปิดไป
อะไรนะครับ
ถูกเรียบร้อยครับ
อ๋อ
อ๋อ
ถูกแล้วครับ Nobody nobody but you
อุ้ยจะครบล้านไลค์แล้วตรงนี้ล้านไลค์ปุ๊บปิดเลยนี่เราครบแล้วตึงเรียบร้อย
ในร้านอะไรตรงไหน
นี่ตรงนี้ตรงนี้
อ๋อเหรอ
เวลาคนกดตรงนี้ โอเค ทุกคนเราเปิดการมองเห็นเรียบร้อยแล้วแล้วก็ เราเช็คบิลเสร็จแล้วเดี๋ยวเรา กลับบ้านกันแล้วนะครับ วันจันทร์เดี๋ยวจะลง TikTok รอดูกันด้วยนะ
เออ
จะได้ไม่โดนปิดกั้น
ใช่
บ๊ายบุย
ปิดไงอะนั่นเหรอ
อืม